อาจารย์ปั้นข้าวตัง อาจารย์ตังมา อาจารย์ปั้นจัดก่อนแล้วเนี่ย อ่ะเร็ว อ่ะใครจะ อ่ะเร็ว ข้าวตังจับมาให้แม่ลูก ตังจับมาให้แม่ เกรงใจพี่สามสีนั่งเฝ้า จับมาให้แม่ลูก อ่ะ จานตัง มาให้แม่ ให้แม่นะ ให้แม่ นี่จานเหนียว จานเหนียวได้มาเลข1นะ หาก่อนอ่ะ เอามาให้แม่เอามาให้แม่ มาให้แม่ ให้แม่ มา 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 15นะคะ15นะคะจานเหนียวนะ อีกใบหนึ่งจานเหนียวเอาอีกใบหนึ่งอ่ะลูก อีกใบหนึ่งของจานเหนียว159 159นะคะไปละ ไปละจานเหนียวไปละ จานเหนียวไปละ159นะคะของจานเหนียวนะ จานตังไม่ให้งวดนี้จานปั้นก็ไม่ให้นั่งแต่งตัวอยู่นั่น อันนี้ของจานเหนียวนะคะ159แค่เป็นการบันเทิงนะคะ เป็นการบันเทิงนะสนุกสนานนะคะอันนี้ของจานเหนียวนะคะ จานเหนียวหยิบมาให้แม่ เลขเดิม159นะคะ จานตังไปไหนแล้วไม่รู้จานตังอิ่มแล้วไปแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว จานเหนียวกินต่อลูก หมดแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมเฮงๆรวยๆครับ ไปแล้วเด็กๆวันนี้จานตังบอกไม่ให้ <laughs> วันนี้จานตังบอกไม่ให้จานตังเหนื่อยแล้วพักแล้วให้น้องจัดก่อน <laughs> ให้น้องทำแทนเป็นจานเหนียวนะครับจานข้าวเหนียวนะครับ จานข้าวเหนียวงวดนี้มันแม่นใช่ไหมครับ วันนี้แม่นๆใช่ไหมครับลูก วันนี้แม่นๆใช่ไหมลูก จานข้าวเหนียว อาจารย์มือใหม่เหรอครับ ผมเป็นอาจารย์มือใหม่นะครับผม ยังไงก็อย่าเชื่อผมมากนะครับ ผมมือใหม่หัดจับครับผม อาจารย์ข้าวเหนียวแม่นๆครับ มือใหม่หัดจับครับผม <laughs> ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เฮงๆรวยๆนะครับ สมหวังนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ